ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระ เรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่ง Mumnung Farm ครับ จะมาพูดเลยก็ มันก็ <laughs> ไม่ได้เอามาเล่นเลย จับปั๊บฉี่แตกก็คือไอ้ไอ้ไอ้นี่ตัวไม้ ขัดไว้ ตัวนึงตัวผู้ไม่รู้จะได้เรื่องปะเนี่ย <laughs> ก็เอามาเพื่อนนะเพื่อนๆว่าวันนี้จะมาพูด เรื่องของ ใบพันประวัติ ใบพันประวัติของสมาคมพัด ว่ามันมีความแตกต่างยังไงมีความเป็นหมายังไงอะไรพวกเนี้ยของสมาคมเนี่ยมันเป็นซีซั่นยังไงฟาจะได้หมายังไงพอมีพี่เขาถามทีแรกเขากะว่า จะมาเขียนใน จะจะมาแบบเขียนลงลงลงนั่นแล้วอธิบายนี่ผมว่ามันยาวก็เลยเอาเอามาทำเป็นคลิปดีกว่าวันนี้ว่าไอ้ใบพันประวัติเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงไอ้ใบพันประวัติของสมาคมหรือใบพันประวัติของไอ้ สมาคมพัฒน์สมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทยหรือใบของตอนนี้เป็นคือชื่อย่อว่า เค เอ ผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านภาษาอังกฤษออกไม่ชัดเจนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นั่นก็เอาเป็นว่าใบใบพันประวัติสมาคมที่เป็นใบมันพันประวัติมาตรฐานเนี่ยมันจะมีอยู่สองสองสีคือสีเขียวกับสีน้ำสีม่วงเดี๋ยวเรามาฟังกันว่า มันมันแตกต่างยังไงแล้วก็ที่มาที่ไปเป็นยังไงมันมันทำไมเดี๋ยวทุกวันนี้เราถึงต้องใช้ใบนี้ แล้วใบอื่นๆมันเป็นไงบ้างใบใบใบอื่นๆมันเป็นยังไง เอ้ยเอ้ยอย่าตีกัน ทำไม พอผมพูดมันก็จะพูดบางธรรมดา <laughs> ก็ เอาอย่างนี้ดีฟ้าก็คือไอ้ใบพันประวัติเนี่ยมาก่อนเนี่ยมันก็มีหลากหลายมากมายที่ผมเคยเคยพูดไว้ไว้ไว้ในคลิปคลิปแรกๆอ่ะในมันมันมีอยู่คลิปเรื่องใบพันประวัตินี่วันนี้จะมาพูดเรื่องของที่มาของไอ้ไอ้ใบของสมาคมเนี่ยว่ามันมันมีที่มาตั้งทีแรกยังไงก็คือใบพันประวัติมาเนี่ย มันก็มีมาตั้งแต่แรกเริ่มละบางแก้วถูกพัฒนาถูกปรับปรุงถูก ให้ ให้เหมือนแต่ว่าพอมันมันเหมือนแต่ว่าเรามีพันธุกรรมตั้งแต่ยุคพอจากมาบ้านๆจนเป็นมาพันธุ์แท้จนเป็นที่รู้จักที่บ้านบางละกำบ้านบางแก้ว พิษณุโลกเนี่ยก็เริ่มมีแต่ละทีแต่ละแต่ละตำบลแต่ละหมู่บ้านที่เขาทำมาบางแก้วเนี่ยเขาก็เอามาบางแก้วเขาเขาก็มาทำเป็นใบพันประวัติของเขาก็คือเป็นใบทั่วไปที่ที่ที่เราเราเห็นเนี่ย เป็นใบทั่วไป ก็คืออาจจะมีเยอะก็คือที่ที่พิษณุโลกในหลักๆที่ผมผมเห็นอยู่เนี่ยมันจะมีอยู่สองสองสองสมาคมมาก่อนแต่ตอนนี้เหลือสมาคมเดียวแหละอีกอีกสมาคมเขาเขาข้อปรับตัวเองเป็นชมรมแล้ว ก็คือเพื่อออกใบพันประวัติออกใบอะไรเนี่ยเพื่อรับรองให้กับ คนที่สื่อมาหรือให้ให้ดูว่าหมาเนี่ยเป็นลูกเต่าเราใครมีบรรพบุรุษอะไรบ้างตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมา จนกระทั่งมาถึงปีสี่ห้าพอปีสี่ห้านี่ก็กลุ่มกลุ่มที่กรุงเทพที่ผมเคยเล่าวิวัฒนาการการการพัฒนาของของมามามันพอมันมาเข้าสู่ ของไอ้สมาคมพัฒน์ สมาคมพัฒน์รับรองสายพันธุ์บางแก้วเป็นเป็นหมาประจำชาติก็คือทีนี้ก็คือจะจะจะกล่าวมาตรฐานเป็นมาตรฐานเดียวแหละก็มาตรฐานที่ที่ ที่เก่ากันขึ้นมาก็พอสมาสมาคมพัฒน์รับรองก็แล้วก็สมาคมพัฒน์เนี่ยเขาจะมีอยู่ในเครือของเขาแล้วก็ให้ให้ชมรมไทยบางแก้วแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นเป็นแม่งานในการในการดูแลเรื่องเรื่องใบพันธุ์ประวัติดูแลเรื่องเรื่องการขัดพันธุ์การอะไรเนี่ยของในฝ่ายของบางแก้วแล้วแล้วก็ขึ้นตรงต่อต่อสมาคม ก็ตอนนั้นผมก็อยู่ในในในชมรมของไทยบางแก้วนี่แหละแล้วก็เราก็ทำกับชมรมมาตลอดก็คือพอพอมันขึ้นกับสมาคมแล้ว พอมันขึ้นสมาคมสมาคมยอมรับมีมาตรฐานมีการเขียน standard breed ก็คือมาตรฐานสายพันธุ์เนี่ยเรียบร้อยแล้วสมาคมเขายอมรับพอสมาคมยอมรับ แล้วทีเนี้ยมันก็ยกจากระดับจากมาบางแก้วจากบานๆขึ้นมาเป็นหมาประจำชาติแล้วพอเป็นหมาประจำชาติแล้วทีเนี้ยใบใบอันนั้นอ่ะมันเริ่มต้นขึ้นนะตรงนั้นอ่ะตั้งแต่ปีสี่ห้าแล้วก็คือสมาคมเขาก็เปิดให้ให้เราสามารถจดได้จดจดทะเบียนตัวเอาก็คือเอาเอาหมาบางแก้วของเราเนี่ยถ่ายรูปสายฟ้าแล้วก็ไปคอไปขอขึ้นทะเบียนเป็นเป็นหมาของเขาแล้วก็ที่แรกมันก็จะได้เป็นใบ เป็นใบเป็นใบประมาณนี้อ่าเป็นใบเขียวเป็นใบเขียวแล้วก็ มาในยุคแรกๆที่ผมนั่นนะมันมันจะไม่มันมันจะมีใบใบนี่เป็นใบใบ ใบใบไอเนี้ยใบใบพันประวัติมาเป็นใบ register ก็คือใบขึ้นทะเบียนพร้อมกับมันจะมีชื่อพ่อชื่อแม่ให้มา ติดติดมาด้วยว่าไอ้ตัวนี้เป็นลูกเต่าเราไข่อะไรพวกนี้เขาก็อ้างอิงจากไอ้ใบของเราเก่า ก็คือในกรณีเมื่อก่อนที่เรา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 ขึ้นขึ้นเพราะอะไรก็เพราะพอเราเราขึ้นเพราะว่าสมมติเรา เราเอาหมาเราเนี่ยขึ้นกับชมรม แต่พอเราจะเอาหมาประกวดในงานประกวดของสมาคมเนี่ยเราเราต้องมีใบรับรองจากสมาคมว่าหมาตัวเนี่ยขึ้นทะเบียนแล้วกับสมาคมเราถึงจะเอาประกวดในงานที่รับรองรับรองสายพันธุ์รับรองการให้ให้ไทยแลนด์แชมป์การให้ซีซีเนี่ยเราก็ต้องเอาไปขึ้นเพื่อเอาใบนี้เป็น regis เพื่อไปเอาไปขึ้น ก็เอาไปขึ้นไว้เป็นคล้ายๆเขาเรียกใบ no record แต่ว่าในยุคแรกๆเนี่ยมันจะมีมีพ่อมีแม่มาให้ด้วย ก็ขึ้นไว้ขึ้นเก็บไว้ขึ้นเก็บไว้เพราะตัวไหนเราเลือกกักขัดเก็บแล้วก็ขึ้นแต่ว่าใบพันประวัติส่วนใหญ่เนี่ยออกจากชมรมไทยบางแก้วของผมนะก็คือเพราะมันมีวิวัฒนาการน่ะก็คือตอนนั้นอ่ะสมาคมเขาก็เปิดให้เราสามารถขึ้นได้เลยขึ้นกับเขาได้ก็คือในในลักษณะของสมาคมก็คือเราต้องไปแจ้งผสม ไปพอเราขึ้นตัวพอตัวแม่เสร็จขึ้นทะเบียนตัวพอตัวแม่กับสมาคมแล้วพอเราเราแจ้งเราเราก็เอาพอแม่พอเราผสมปั๊บเนี่ยพอแม่ต้องอายุ สิบห้า สิบสี่เดือนขึ้นไป พอแม่พันธุ์เนี่ยพอพอเราผสมปั๊บหลังจากผสมแล้วภายในสี่สิบห้าวันต้องแจ้งผสมว่าเขาไปก่อนก็คือเนี่ย ก็คือเราก็จะเขียนใบพอใบแม่เนี่ย ขึ้นไปเนี่ยเนี่ยใบใบพอใบแม่เนี่ยแจ้งแจ้งผสมพอแจ้งผสมปั๊บสมาคมเขาก็ <coughs> พอแจ้งผสมปั๊บสมาคมเขาก็จะเนี่ยเขาจะมีเซ็นรับไว้ว่าใครเป็นคนรับเรื่องอะไรพวกเนี้ย แล้วเราก็เราก็เนี่ยพอเนี่ยพอ เราก็แจ้งผสมหลังจากมามันเกิดพอมาเกิด ก็ไปแจ้งเกิดภายในสามเดือนถ้าว่าเราไม่แจ้งผสม ก็เสียค่าปรับตัวละร้อยถ้าว่าเราไม่ เราไปแจ้งหลังสามเดือนแจ้งเกิดหลังสามเดือนเราก็เสียค่าปรับเหมือนกัน ต่อเพราะพันเนี่ยก็คือจริงๆอะตั้งแต่ทีแรกตั้งแต่ปีสี่ห้าเนี่ยสมาคมเขาก็เริ่มเปิดให้เรา ให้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 เราไปขึ้นแจ้งกับสมาคมรันกับสมาคมกันไปเลยเพื่อเพื่อนั้นนะเพื่อเพื่อเราจะได้ได้มี generation ของ ของของมาทุกทุกทุกเนี่ยทุกทุก generation ในในใบมันนะ ก็คือตั้งแต่แต่ว่าผมเองอะผมความเข้าใจผิดของผมในในยุคนั้นก็คือผมคิดว่าใบของชมรมไทยบางแก้วเนี่ย สามารถเอาไปเปลี่ยนเป็นใบก็คือเรามี generation ยังไงเนี่ยพอเปลี่ยนไปได้เลย แต่ว่าในฟาร์มจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่คือใบของของชมรมไทยบางแก้วเนี่ยเขาออกเป็น เป็นคอคอไปเขาก็ทำแล้วออกให้รับรองแต่ในในสมาคมเนี่ยเขาจะเก็บเป็นฐานข้อมูล ก็คือพอเราแจ้งผสมปั๊บเนี่ยเขาจะมีฐานข้อมูลมาทุกตัวเนี่ยจะขึ้นฐานมีฐานข้อมูลใหญ่อยู่เลย พอแจ้งผสมปั๊บหลัดจะหลานรุ่นจะหลานรุ่นเขาจะรู้หมดเขาเขาเขาจะมีฐานข้อมูลของเขาอยู่เป็นเป็นเป็นแบบรุ่น generation generation มาเลย เรื่องนั้นพอเราเราเราไปแจ้งทีแรก ไปแจ้งทีแรกพอเราได้ใบเขียวมาเนี่ยพอเราได้ใบเขียวไปในรุ่นแรกๆในอย่างไอไอตัวเนี้ยอย่างไอตัวนี้เองเนี่ยแม่มันก็เนี่ยผมไปแจ้งไว้ตั้งแต่ทีแรกแต่ว่าในยุคนั้นมันมันยังไม่นานก็คือเนี่ยไอยังพ่อรุ่นเนี่ยแม่เลยสิบกว่าปีแล้วเนี่ยมันก็ยังเนี่ยมีพ่อมีแม่แต่ว่าพอไปแจ้งรุ่นรุ่นมันเพราะมันเป็นรุ่นพ่อเนี่ยมันก็จะได้เป็นใบม่วงแหละ แต่เนี่ยก็คือเราเราจะหลันรุ่นมาแต่ว่าในช่วงที่ ในช่วงที่สมาคมเขาทำเรื่องที่จะขอ เอ เอฟ ซี ไอ หลังจากปีสี่หลังจากปีห้าสามเนี่ย สมาคมเขาเปิดให้เราเอาใบไอ ไอใบข่าวของชมรมหรือสมาคมต่างๆในในในประเทศไทยที่เขาดูแลอยู่เขาให้เขาให้หกหกที่นะ หกที่ก็คือ ชมรมสมาคมเราเนี่ยสามารถเอาใบเนี่ย ไปขึ้นทะเบียนแลกแลกเป็นใบเต็มได้เลย แลกเป็นใบเต็มเขาเขาเปิดอยู่สามสี่รอบ แต่ตัวผมเองอย่างไอไอแม่ตัวเนี่ยผมว่าเราจดแล้วเราเราลันเราลันแล้วอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยผมต้องได้ใบม่วงหรืออะไรเนี่ยผมก็ลันเพราะว่าเดี๋ยวมันถึงจุดจุดหนึ่งมันมันก็ต้องมันก็ต้องได้มันก็ต้องได้ได้ใบม่วงของมันอยู่แล้วเห็นไหมเราเราเราก็เลยไม่ไม่ ไม่ไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องตรงนี้เท่าไหร่ เพราะว่าผมผมจะเป็นเป็นคนที่ทำมาแล้วหลังรุ่นมาอยู่เรื่อยๆผมก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องตรงนี้แต่นี้พอ พอมาถึงตรงเนี้ยพอมาถึงตรงหลันเนี่ยมาถึงตรงหลันเนี่ยมันก็มีมีคนที่เขาสงสัยว่า เราเกิดเขาจะขึ้นทะเบียนกับสมาคมแล้วเขาเขาเขาไม่เอาเขาเขาไม่เอาทะเบียนกับไอ้ชมรมทั่วไปแล้วแล้วกับผมก็ แนะนำว่าเราควรจะทำให้มันเป็นมาตรฐานสากลเสียเพราะว่าต่อไปอ่ะเพราะบางแก้วเนี่ยมันมันมันเป็นมันเป็นหมาพันธุ์แท้ของโลกแล้วใบนี้คือใบแท้ใบเดียว ใบชมรมอื่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยมันมันเป็นของปลอมทั้งหมดปลอมจริงๆเพราะว่าผมไปไปคุยกับสมาคมมาแล้วก็คือต่อไปนี่ก็คือ ถ้าเราเอาใบพวกนี้ไป ไม่มีผลอะไรเลยไปยืนคอคอใบของสมาคมเนี่ยเราก็คือต้องเอามาเราเนี่ยตอนอายุหนึ่งขวบหนึ่งขวบไปแล้วก็คือเลยเลยสิบสองเดือนเนี่ย ถ่ายรูปด้านซ้ายด้านฟ้าให้เห็นหน้าแล้วก็ยิงไมโครชิป แล้วก็ไปยืนค้ำคอข้อขึ้นทะเบียนตัว แล้วพอขึ้นทะเบียนตัวเราจะได้ใบหนีเนี่ยเนี่ยอย่างตัวอย่างตัวเนี่ยผมเอาไปขึ้นทะเบียนตัวเราก็ได้ได้ได้เป็นใบหนีมาพอได้ใบหนีมาไปก็คือเราเริ่มจากศูนย์เลยก็คือมาไล่ใหม่ไม่มีพ่อไม่มีแม่แหละ ก็คือเป็นเขาเรียก no record พ่อแม่ no record ก็เริ่มที่ตัวมันตัวแรก ก็พอเริ่มที่ตัวมันตัวแรกเนี่ย ทีนี้ก็ต้องมาไล่ใหม่ดิเพราะไล่จากตัวนี้มาเป็นมาเป็น generation นี้ฝ่าจะมาเป็นไอ้ generation นี้ก็ยังน้อยเนี่ยสาม gen สาม gen ใช้เวลาหลายปีนะ ก็คือ เราก็ต้องลันลันไปแต่ว่าถามว่ามันได้มาตรฐานไหมก็คือได้ได้มาตรฐานมันเป็นสากลแหละแต่ลองลองเรายังอยู่กับใบนี้ เราก็จะ มันลองเป็นสหลักสากลมันก็ยังยังยังนับศูนย์นะยังยังไม่ได้เริ่มหนึ่งเลยอะ ดังนั้นผมก็เลยต้องเอาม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 าบอกให้ฟังว่าเราเราควรจะเริ่มทำกันได้แล้วเพราะว่าวันเนี้ยบางแก้วน่าจะ น่าจะไปถึงน่าจะไปถึงจุดที่เป็นเป็นหมาพันธุ์แท้ของโลกใดได้ละแต่ว่าตอนนี้ที่ที่สมาคมมันนั้นคุยกับพี่ที่สมาคมเขาก็ว่าตอนนี้ปัญหาก็คือว่าไอ้คนที่หลันไว้เนี่ย ในในการขึ้นทะเบียนกับสมาคมของบางแก้วแล้วยังไม่มีใครทำ ถึงแปด generation ตอนนี้เขาเขาเนี่ยมันมีสามมีห้าอย่างผมนี่สูงสุดประมาณห้าถึงหกแต่ว่าเขาต้องการ แปด gen ใบที่มันครบแปด gen เนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่ามันจะไปหาที่ไหน <laughs> เพราะว่าเท่าที่ผมเคยนั่นคือคนแรกที่หลันกับสมาคมมาตลอดเนี่ยคือบ้านโชกุนบ้านโชกุนเนี่ยที่แรกเขาก็แนะนำให้ไปผมไปแต่ผมคิดว่าชมรมไทยบางแก้วยังโอเคผมก็เลยยังอยู่กับตรงชมรมไทยบางแก้วจน จนมาถึงคองมาถึงในในยุคที่ เห็นท่าแล้วเฮ้ยมันต้องหลันกับสมาคมเราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนมาตอนเนี้ยผมหลันกับสมาคมทั้งหมดก็ยังเห็นนะผมขึ้นกับสมาคมที่ที่เนี่ยโอ้จ่ายปีปิงอะไรบ้าง ก็คือใบของสมาคมเดี๋ยวผมจะอธิบายใบเนี่ยใบ register คือแสดงความเป็นเจ้าของ เป็นอ่านการโอนย้ายการอะไรเนี่ยใบ register เนี่ยสมาคมก็คิดใบละร้อยห้าสิบส่วนใบผันประวัติคือใบใหญ่เนี่ยเขาคิดร้อยหนึ่งแต่เราเอาใบนี้ใบเดียวใบใหญ่เราไม่เอาก็ได้เขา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 ก็ไม่ว่าแต่ว่าเราจะไปขอใบนี้เพิ่มเราก็ไปขอเขาได้แล้วก็ แล้วก็จ่ายตังค์เขาก็จบ นี่ส่วน การที่ว่าเราเราจะขอเปลี่ยนใบจากใบนี้ก็ที่ผมอธิบายแล้วท้ายรูปแล้วก็ได้นี่มันมันก็จะเนี่ยมันก็จะไม่มี มันจะไม่มีใครเป็น breeder มันจะจะไม่มีชื่อ breeder ก็เริ่มที่ต้นก็คือเริ่มตัวนี้ แล้วพอเริ่มตัวนี้เสร็จ พอรุ่นเกิดพอรุ่นลูกไปมาได้เราก็ทีนี้เราไปไปแจ้งรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็คือ วิธีการแจ้งพอเราแจ้งขึ้นทะเบียนกับสมาคมทำตัวเราต้องสมัครสมาชิกเป็นเป็นสมาชิกกับสมาคมก่อนพอเราสมัครสมาชิกเสร็จเราก็เอาหมาของเราที่มีเนี่ยขึ้นทะเบียนตัวโดยวิธีที่ผมบอกก็คือถ่ายรูปหน้าหลัง พอถ่ายรูปหน้าหลังไอ้ถ่ายรูปหน้าด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ ให้ให้เห็นด้านหน้าแล้วก็ส่งเอารูปเอาเอารูปแล้วก็พร้อมกับ ยิงไมโครชิปก็คือเอาเอารหัสไมโครชิปของตัวหมาตัวนั้นอ่ะส่งไปที่สมาคมแล้วก็เขาจะมีแบบฟอร์มพอเราขึ้นทะเบียนตัวแบบฟอร์มกรอกสมัครเป็นขึ้นทะเบียนตัวพอได้ไอ้ใบใบหนีมาแล้ว พอเราผสมเราก็แจ้งผสม ใช่ไอ้ใบเนี่ยแจ้งผสม พอแจ้งผสมปั๊บทีนี้พอแจ้งเกิดพอแจ้งแจ้งเกิด เราเราก็จะได้ใบชุดเนี่ยใบที่มันยังไม่เต็มก็คือใบใบใน generation คือสาม generation เนี่ย มันยังมีโวอยู่เนี่ยเนี่ยมัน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 ยังมีโวโวอยู่เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าใบใบยังไม่เต็มก็คือในสาม generation ไม่เต็มเนี่ยก็จะได้ใบใบเขียวมาใบเขียวนี่แสดงถึงความว่ายังเป็นช่วงในในในที่ว่า generation สาม generation ไม่ไม่เต็มก็จะได้ใบใบเขียวก่อนแต่ มันก็จะมีชื่อ breeder ใครเป็นผู้ breed ถ้าเรา breed มันก็จะมีชื่อเรามีคำนำหน้าก็ก็มีสกุลของของของคอกก็ก็มีมาให้เหมือนเหมือนเหมือนใบสีม่วงแต่เพียงมันแสดงว่าใบของเราสาม generation ยังไม่เต็มเท่านั้นยังยังยังมีช่องโหว่แต่พอเป็นใบม่วงเนี่ยเป็นใบม่วงเนี่ย มันก็คือในในสาม generation เนี่ยมันจะเต็มก็คือที่เขาว่ามันแตกต่างตรงไหนมันแตกต่างตรงเนี้ยแต่ในเรื่องของ breeder แล้ว ก็คือถ้ามันมันมันมีนะก็คือถ้าเป็นใบเขียวเนี่ยยังยังเราส่งไปประกวดเมืองนอกเมืองหน้าเนี่ยยังยังไม่ได้ก็ต้องรอให้มันเป็นใบใบเต็มก่อนใบเจ็ด generation เต็มแต่ว่าที่ผมที่ผมบอกว่าบางทีมันไม่ใช่เกี่ยวกับใบประกวดหรอกแต่มันเป็นใบที่เกี่ยวกับการรับรองมามาตรฐานความเป็นสากล ถ้าเราไม่สามารถเอาประกวดได้เนี่ยแสดงหมาเรามันมันไม่มันไม่เป็นสากลหมาเรามันยังหมาเราเป็นหมาเถื่อนวายไงลองลองเราไม่สามารถเอาเอาเขาประกวดที่เขารับรองความเป็นสากลได้ก็แสดงเราเป็นคนเถื่อนอ่ะมันเหมือนเหมือนลองเทียบกับคนเราก็เหมือนพวกที่ตอนนี้ที่เราเราเห็นนะพวกที่ต่างดาวพวกอะไรเนี่ยมันมันไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรเนี่ยมันมันก็ไม่มันก็จะไม่มีสิทธิ์ในตรงนู้นตรงนี้อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพอเรานั่นปั๊บมันก็จะมีสิทธิ์แต่ก็คือที่ผมบอกเราไปเริ่มทำเสีย ก็เริ่มยังขั้นตอนที่ผมบอกนี่แหละพอมันเริ่มเสียมันก็เป็นมันก็เป็นมาตรฐานทั่วไปมันเป็นมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน แล้วก็ แล้วก็มันทีนี้มันมันเพราะมันเป็นสากลแล้วมันมันชัดเจน ทุกคนมีทุกคนนั่นแหละแล้วก็คุณส่วนคุณภาพเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของส่วนส่วนส่วนคุณภาพของมามันอยู่แล้วแต่ มาจะดีไม่ดีพื้นฐานของมันหรือไอ้ใบเนี่ย มันต้องมีมาตรฐานมันต้องเป็นมาตรฐานที่มันเป็นสากลไม่ใช่มาเถื่อน ไม่ไม่ใช่มาที่ออกที่ไหนก็ได้บอกเฮ้ยไอ้ออกออกที่นี้ออกง่ายถ้าออกง่ายที่ผมบอกอะบางคนเอาใบของผมเนี่ยผมให้ใบนี้ไป ไปขอแจ้งผมฟ้าจะหลันใบนี่ก่อนที่ผมบอกผมลันใบเนี่ย มาแต่ละชานชันเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้แจ้งสวมผมแทบไม่ได้แจ้งสวมก็คือลันจากใบใบเขียวเนี่ยฟาจนใบใดไม่ม่วงแล้วเอาใบนี่ใบนี่ผมไปเปลี่ยนเป็นใบเนี่ย ก็ผมนับมาห้านะนับหกแล้วไปเริ่มศูนย์ ผมผมบางผมเสียใจนะบางครั้งนะผมก็รู้สึกเสียใจก็คือพอไปเริ่มศูนย์แล้วเนี่ยพอคุณเอาใบนี้ไปขอไม่ คุณก็จะได้ใบเนี่ยกลับมา ฝ่าจะได้ใบนี้เมื่อไรเรื่องหมดทั้งชาติแล้วก็เหมือนถ้าเฮ้ยกูไม่ได้ประกวดกูไม่ได้ ไม่ได้นะกูทำคายกูทำอะไรไม่ไม่เกี่ยวว่าคุณจะทำเพื่ออะไรแต่ฟาร์มเป็นมาตรฐานเพิ่มหน่อยนิดนึงเถอะคุณค่าของมันบางครั้งของมันเนี่ย มันมันมีมาตรฐานของมันอยู่แล้ว เราอย่าไปลดมาตรฐานของมัน เราพยายามสร้างมาตรฐานให้มันดีขึ้นเรามีมาตรฐานเราเอาไอ้ตัวเนี้ยเป็นจุดขายของเราดิเป็นจุดขายของเราว่าเฮ้ยมาตรฐานของเราชัดเจนนะเราเรายื่นกับนั้นโดยโดยที่เดียวเนี่ยกับการที่เราไปลดคุณคุณค่าของมันเนี่ย เนี่ย มันมันไม่สมควร มันไม่สมควรอย่างยิ่งผมถือผมถือเรื่องมันเป็นเรื่องของเครดิตแล้วก็เพราะที่ผมบอกพอในรุ่นพอพอเราไปแจ้งเอง ไอไอ breeder บีด เฮ้ยเฮ้ยนะครู breeder อะมันก็เป็นชื่อเหลามันก็ไม่ได้เป็นชื่อผมติดไปอยู่แล้วก็ breeder ก็เป็นเป็นเป็นชื่อเหลาเป็นชื่อเจ้าของก็มันเป็นเครดิตของเราโดยเต็มเต็มอยู่แล้วเพราะว่าเนี้ยพอเราเรานั่นปั๊บเนี่ยข้างล่างเนี่ยพอลองเราเราผมผมค่ายไปเนี่ยผมก็จะเซ็นเซ็นชื่อกำกับข้างล่างไปแล้วเขาเขาก็สามารถเอาใบเนี่ยไปขึ้นเป็นของเป็นก็คือ breeder เป็นผมแต่ว่าเจ้าของก็เป็นของเจ้าของเขาพอเขาแจ้งผสมปั๊บพ่อแม่ของเขาเขาก็สามารถเป็น breeder เป็นเจ้าของเป็นก็เจ้าของลูกชุดลูกหมาลูกนั้นตัวตัวชุดนั้น ก็ที่ผมบอกว่าคือพอมันกล่าวถึงตรงนี้แล้วอ่ะเราต้องทำความเข้าใจของของคำว่ามาตรฐาน มาตรฐานความเป็นสากลเราจะเอาแบบเก่าแบบอะไรเนี่ยไม่ได้มันต้องมันสเปซสปาไปอ่ะเหมือนถ้าพี่บางคนก็ถามว่าทำไมเขาไม่เข้าใจกับผมก็ไม่เข้าใจบางครั้งคือผมไม่เข้าใจที่ว่าทำไมคนที่เลี้ยงบางแก้วถึงไม่พยายามทำความเข้าใจ ในสิ่งที่มันต้องทำ ก็เนี่ยไอ้เรื่องเนี่ยวันนี้ผมก็มาบอกไว้แล้วขั้นตอนว่า เราจะเริ่มยังไงก็คือเอาเอาใบใบนี้ ไปคืนไปเปลี่ยนเป็น เราไปสมัครสมาชิกก่อนแล้วก็เปลี่ยนใบใบเก่าของเราเนี่ยเป็นเป็นใบนี้เพื่อขอใบนี้ขั้นตอนก่อนที่บอกไปแล้วแล้วก็พอคอแล้วพอเราจะผสมแล้วก็แจงใบแล้วก็แจงแจง แจงผสมไปกับกับสมาคมเนี่ยหลังจากเราเราผสมไปแล้วภายในสี่สิบห้าวันพอมาคลอดภายในแจงเราก็แจงมันก็จะเนี่ยพอมาคลอดเนี่ยยังยังไม่ได้อธิบายพอมาคลอดเราก็เขียนเพิ่มชื่อเนี่ย ชื่อมาในในช่องเนี่ยไปไปแจงไปแจงเกิดเขาก็เราเขาจะให้เราตั้งชื่อไปบางแก้วบางครั้งมันก็ไม่ต้องนั้นนะเพราะว่าบางแก้วมีลักษณะเฉพาะตัวตัวไหนซี่สั้นยังไงหลายก็ไม่ดันเขาก็ใครให้เครดิตกับ คนเป็น breeder ในในฟาร์มซื่อสัตย์ของคนเป็น breeder ก็ให้คุณลงไปได้เลยว่ามาชื่ออะไรบ้างไปไปขึ้นเพื่อขอใบพันประวัติกับใบเกิดของมา ก็คือพอพอได้ได้ใบนี่มาปะก็คือไปแจ้งเกิดนะภายหลังจากลูกหมาคลอดแล้วไม่เกินสามเดือนถ้าเกินไอ้พวกนี้เขาทางสมาคมเขาก็ปรับก็คือไอ้พวกเนี้ยพอพอมันมันเราทำเสร็จเราก็จะได้เป็นใบ เป็นใบลักษณะนี้ก่อนแล้วพอเรารันเป็นหลุนลูกหลุนล้านหลุนเลนมาจนสามชั้นแล้วเราก็จะได้เป็นใบใบเขียวไอ้ใบม่วงอ่าใบม่วงก็คือใบม่วงก็คือเราก็เนี่ยสามารถส่งประกวดเมืองนอกเมืองนาได้ได้ได้หมดไปได้ทั่วแต่ใบเขียวนี่อยู่อยู่ในบ้านแล้วก่อน แต่ว่าสามารถทำไทยแลนด์แชมป์ได้จบแชมป์ได้ ก็อันนี้ก็เอาเอาเอามาฝากไว้เรื่องของใบพันประวัติแม่พูดยาวเลยพอพูดเรื่องนี้แล้วมันขึ้น ผมเห็นแล้วผม รู้สึกว่า มัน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 ไม่ค่อยสบายใจว่า เราเราทำกัน เราเลี้ยงสายพันธุ์เดียวกันเราต้องมีทิศทางที่ช่วยกันพัฒนาไปไม่ใช่ไม่ไม่มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยไอไออย่างนั้นอย่างนี้อะไรพวกเนี้ยคือเราสามารถทำให้ดีได้หมดแหละแล้วก็เรื่องของของค่าใช้จ่ายเรื่องของอะไรเนี่ย คือมันต้องมีมาตรฐานก่อนเราอย่าเอาตัวเราลดลงไปเพื่อเพื่อทำให้มาตรฐานมันต่ำลง มาตรฐานมันแตกต่างกันอยู่แล้วลองศึกษาศึกษาให้ดีแล้วก็อย่าอย่าอย่าไปทำให้มันมันมันแย่ อย่าอย่าอย่าไปสนับสนุนในเรื่องของสิ่งที่มันมี มาช่วยกันสนับสนุนให้มันถูกต้องให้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 มันลุงเจริญขึ้นไปดีฟ้าเพราะว่าที่ผมบอกคือความนิยมของหมาบางแก้วเนี่ยคนเลี้ยงเยอะ แต่ไอสมาคมที่เขาการันตีที่ว่าทั่วโลกเขามาดูว่าเฮ้ยคุณคุณมีพัฒนาการมีการขึ้นทะเบียนแค่ไหนเนี่ยโอ้บางแก้วที่ขึ้นสมาคมน้อยมาก ดังนั้นก็ฝากไว้ด้วยก็ลองนั่นนะผมเอาเอาเอาวิธีการนะบอกมาแหละก็ลองลองเริ่มกันเลยเริ่มนับหนึ่งกันไหมแล้วก็ค่อยว่ากันแล้วก็เราก็เริ่มหลันไปหลันไปบางทีลังสมาคมเขาเปิดช่องเปิดทางให้ให้เราเราสวมแล้วก็สวมเลยมันมันสวมได้แต่เขาลองเขาไม่เปิดแต่โอกาสผมสอบถามจากสมาคมแล้วอยากละก็คือลันกันไหมเรื่อยๆหลันหลันไปเรื่อยหรือว่าเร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 าไม่ไม่ไม่ดันเราก็ขอใบ regis อย่างเดียวจนฟ้าเราจะได้ generation ของใบเต็ม ก็คือแล้วนั่นเราก็ออกออกเป็นใบกำกับของเราไปก็มีใบ regis ใบ ไอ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 ใบเหล็กของสมาคมเนี่ยติดไปส่วนไอไอไอใบนี่ส่วนไอใบนี่ตอนที่ที่ ที่เรายังไม่ยังไม่ได้ใบใบม่วง เราก็เอาเอาใบนี่ติดติดไปให้เขาก็ได้หรือถ่ายหรือว่าแกทำเป็นรับรองของเราเองแล้วก็มีมีใบ ใบนี่ติดไปอ่ะมันก็โอเคก็คือไอ้ใบเนี่ยมันเป็นใบแสดงว่าเฮ้ยหมาคุณมีมาตรฐานความเป็นสากล ของบางแก้ว เพราะว่าสายพันธุ์อื่นเขาก็ทำมานี่แหละ เว้นแต่สายพันธุ์ที่ไม่ได้ขึ้นกับสมาคมสมาคมเขาไม่ได้รับรองสมาคมเขาไม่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 ได้เอาส่วนอยู่มีส่วนร่วมกับสมาคมมันก็จะไม่มีใบนี้แต่ลองมาที่อยู่ภายใต้ของสมาคม เค เอ Thailand เนี่ย หรือว่าขึ้นกับ เอ เค ยู เข้ากับ เอฟ ซี ไอ เนี่ยพวกนี้ก็คือต้องมีใบพวกเนี่ยเป็นใบการันตีใบรับรองทั้งหมด โอเคครับผมวันนี้ก็มาฝากกันยาวๆเลย <laughs> ยืนให้โชว์หน่อยดิไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวเหี่ยวกับปิ๊บอีก ได้เรื่องไหมเนี่ย อ่าโอเค <laughs> อยากอยาก ขอขอข้อกับมึงเอาดูแล้วเนี่ยผมชอบสีเลยเก็บไว้ โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ